แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 182 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด 7.4 การหาผลคูณของจำนวน2หลักกับ 10 20 30 ไปจนถึง 90 ข้อ 1 หาผลคูณ ข้อ 1 10 คูณ 18 ให้สังเกตมี 1 ให้นำ1คูณ 18 ก่อนนะคะ1คูณอะไรก็จะได้จำนวนนั้น1คูณ5ได้5 1คูณ7ได้7 1คูณ10ได้10 1คูณ80ได้80 เพราะฉะนั้น1คูณ18ก็จะเท่ากับ 18 แล้วก็มี0อีก1ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเติม0เพิ่มไป1ตัว1คูณ18เท่ากับ18 มี0อีก1ตัว ก็จะได้เป็น180ข้อ 2 นะคะ ให้นำ1คูณ31ก็เท่ากับ 31 มี0 1ตัว ก็จะได้เท่ากับ 310ข้อ 3 74คูณ10 ให้นำ74คูณ1ก็จะเท่ากับ 74 มี0 1ตัว เติม0ไปอีก1ตัวก็จะเท่ากับ 740ข้อ 4 62คูณ10 ให้นำ62คูณ1เท่ากับ 62 มี0 1ตัว ก็เติม0ไปอีก1ตัว ตอบ 620ข้อ 5 98คูณ10 เท่ากับ ให้นำ98คูณ1เท่ากับ 98 มี0 1ตัว เติม0เพิ่มไปอีก1ตัว ตอบ 980 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 182